อืม อืม
เออ
เออ
เดียวสองล้านเออสองล้าน นั่นน่ะ เขาก็เลยรู้ เขาตัดได้เขาขายเขา ยางเขาตัด
อืม
ตัวโลออกที่สิบเลยแต่นั่นนี่กูกับมือกูบ่ไหวแล้วบอกเพื่อนบอกว่าบ่ไหวแล้ว กูตัดได้แค่ที่นี่ที่นากูรอดก็รอด
ก็นั่นเรียน
อื
เฮ็ดเอาต้นบกล้มมาบอก
ม
ฮะ
ต้นบกนี่
บ่มึงกูนั่นเด้บอกบอกไงทุกตายให้นั่นเด้คุณได้บักไง เพิ่งอยู่ดิ สองห้างสามห้างนี่
โอ้ย
ผู้คนได้ ผู้ก็เปื่อยพุ่นน่ะ พุ่นเด้อพุ่นพุ่
อืม
น น้าวลงไปพุ่น ค่อยลงไปคืนโน่นนี่ด้วยนี่บ่ค่อยลงไปว่านั่นนั่นคืน
ปลูกยางหมดแล้วครับ
นะ
ปลูกยางหมดแล้ว
เต็มมัดนี่ได้ยางลูกเดียว จนเขาจะงืดกูเลยเนาะตัดยางไหนเนี่ยได้เข่าแล้วเขาว่า
ข้างเรา
มึงอย่ามาท้ากูว่า จนเขาจนเขาเงืดนี่นี่ ตามาตัดกับเขาเลยตัดเองกับโลก
โอ้ยต้นบกหามเลย
ยังกาแฟเขาบ่หั่น
เออกะแค่ที สิบสามสิบสี่สิบต้น
เออ
แต่เกี่ยวของร้านเขามาเกี่ยวมันขาย
เจ้
มีทั้งคุณอามาให้ลิงเป็นตานาย
เอาคือมีลิง
โอ้ยหลายเลยเป็นสี่ร้อยห้าร้อยว่ามันมาน่ะ
โอ
มันดีไป้ย่านคนที่หลายคนอยู่ภาคใต้อีก จนเขาประกาศอันออกนั่น สายน้ำน้ำมือเจ้าข้าวอ่ะเขาบ่ให้แล่นรถเร็วข้างภาษาจากเสือลิงมันสิยาก
เออ ลิง มันลงมาหากินวะ
อืมมันมาหากิน
กล้วยสุกบ่ได้เด้เนาะกล้วยสุกเอามัน
หลายอยู่ เป็นแต่ได้กินบ่ ทุเรียนกู
กินแต่ว่าต้องตัดงาตีนออก
บ่
ตัดงาตีนออก
สิบกว่าต้น
กินอยู่มันมันตีมัน ทุเรียนมันมันตีมันโน่นมันมันอยู่หรอก
เจ็บมันปลูกห้างเนาะ
เดี๋ยวยังที่ ลองบอก
ของผู้ใดฉันอยู่สูงๆหมู่
อันนี้เขาส่งมาจากกรุงเทพอันนี้ของหลาน
เห็นแต่เถียงหน้า
ของหลานของลูกปัญญาคง
เออ
นั่นอึ้งเล่น
คงของหลาน เจ้าพี่เจ้าน้องอ้อม
เนี่ย
โคบักกอก
นี่ทุเรียนนี่เขาส่งทุเรียนพันเกีย เดิน นี่พันเกียเด้อผู้สาวส่งมาจากกรุงเทพนี่ธรรมดาเด้อพัน พันเกีย
มันก็ปลูกมาแล้วปลูกไว้ในห้องอย่างห้องอย่างไป
บ้านในโลออกนี่พันขึ้นแบบนั้น
อืม
ว่ามันไงกันหน่อย
นี่ดกขนาดในทุยปีนี้ว่าเป็นมังนุ่มคิดเนี่ย
อืม
นั่นมันขึ้นเรื่องเออปีนี้มันเป็นการจมให้ปีดกมาหัวไปตั้งกัน
เอา
ต้องดกต้อง กล้วยบ้านนี่แล้วมาปลูก
อืม
มันเบิดอายุมันกินเบิด
ไก่มันดีก็ตกรถ
เขา กูบอกขยายมาขยาย
อืม
ไปเด้
ทุเรียนทุเรียน
บอกงามเลย
โอ้
ฮะ
นี่นะ พอ
ว่าหันไม่ออกนะ
ตัดตีนนี่ออกนี่
หลายโลนึงมันจะออกมากูจ้องไปปลูกเนี่ย
ตัดตีนออกนี่ ขึ้นเลยนี่
ชมเบิ่งเลย
เฮ็ดบักงามๆบ้านมีเงินบ้านมีเงินเฮ็ดเงี้ยนบัก
เจ็ดสิบเจ็ดยังก่อน
ไม่เห็นหัวมัน
งาม
ก็ยัง
เลยเนี่ย
อยู่ตะโดดเนี่ย
ก็ได้มีหัวแล้วก็แล้ว
เฮ็ดไว้บัก เกิดกับเมียนมาอยู่
ว่าจะมีเงิน จะมาเห็นอย่างเงี้ย
เฮ็ดนี่ยัง
ว่าจะมีเงิน
เคยว่าตุ้ยว่าแม่ตุ้ยว่าคือบ่มาเฮ็ดเงี้ยนอยู่ที่ เฮ็ดอยู่จนมาโละนี่ออกก่อนมีเงินก่อน
อือฮึ คือยังสำบายแล้วเนาะ
พ่อเสาปูนมาที่ดิน
ฮะ
เสาปูนบ่
เออชอบปูนมาลานขึ้นเทิงเป็นพกเลยยัง
ทุเรียนงามแท้
เลยเลยค่อยลงไปนี่โน่นอีก
คุณแล้วคุณจะปางควายจะ
โอ้ยบอกว่ามัน
โน่นเลย
ปางขึ้นไปอีก
ตื่นช่วงช่วงนี้ยังเคยเฮ้ยอยู่นี่ไหม
มันมาหน่อย
เลยค่อนลงไปเลยค่อยนั่นคือโน่นขึ้นก็แม่นเด่น
อ๋อโน่นโน่น โน่นนี่ปลูกทุเรียนสวย
เออ กูว่าจะ
ทุเรียน
โอ้ยนอนนี่ก็สวยนี่นอนนี่นี่นอน
ปลูกใต้อยู่ดิ
ไปเลยพ่อข้างทาง
ใต้กับเทิงกันได้กี่ว่ากัน
บ่แม่นปลูกข้างทางไปเลยฟัง
กูจะจ่อน้ำบาดาล
ฮะ
น้ำบาดาล
จอก็จอต้นโพดไงหมดแล้ว
จอเทิงเนาะ
จอ จอทึ่งบนแล้วมันจะได้หัว
จอเทิงเนาะมันดีเนาะ
มันได้หัวลงมาเออ
ยังคอยได้เอาลงมาเนาะ แม่นเนาะคุณเลยผุดปากก็เปื่อย
จอ จอต่ำๆตัวใดขึ้นไป
โอ้ยจะไปหามันนาน
เอามาค่อยมาได้จอเลิกเนาะน้อย
จก
ว่าเรื่องตัวไหนเขาก็ไม่ได้ว่า
จอตามไปจอเลิกเนี่ย
อยู่ได้เป็นแสนนึง
ดอกว่าถ้ามันมีน้ำ
นี่พอ จอตามไปจอเลิก เออ
บ่เอาขึ้นนอนมันขึ้นนะ
บาทนี่เขาเฮ็ดพอเขาก็ดันน้ำไปเขาได้พอเอง
มัน อยู่แถวนี่มันบ่เกี่ยวกับเรือกับติดพร้อมใส่นี่มันจะเอาเท่านั้นเท่านั้นหมดมันบอก
กัน
มันว่าจังสัน
เออ
เออมันบ่เกี่ยวกับเรือกับตื่นในร่างนี่นะ
ถึงน้ำบ่บ่ถึงเขาก็บ่เอาแม่นบ่
พร้อมใส่มันเอาเลย
ถึงน้ำบ่ถึงน้ำเท่านั้นที่เขาเอาอยู่อย่างนี้
เชิดเชิด ก็เอาเดินนี่เชิด เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อทำนี่พ่อ
เขาก็
อันไหนอะไรก็
สามสิบต้นสี่สิบต้นพ่อทุเรียน
ทุเรียน นั่นละกูก็ว่าจะบ่
ห่างสองห่างสองเมตรเลย
กูว่าจะบ่เกินร้อยทำได้
ห่างกัน สองคูณหกสองคูณห้าไปรถ
เอาเฝ้า
อืมอันนี้เขาปลูกห้าง
เฝ้า เฝ้าเฮ็ดก้อนบางอย่าง
เศษเนี่ยปลูกมันมาป้า
บางอย่างมันเฮ็ดเป็นต้นแล้วเด้เป็นหน่วยแล้วเด้
พอพอ ผมไปเห็นอยู่ไอ้เขาปลูกไอ้ผมเบิ้ง
เขาเฮ็ดมาใหม่แล้ว
ลูกเขาน้อยนี่ต้นหนึ่ง
อืม
อืม
นี่สองเมตรปลูกนี่บาดพระใหญ่มันมันคุ้มเข้ากัน
มันเขาเอาเขาเอาเอาอันเดียวกันน่ะนะ
มันเป็นเดียวกันเลย พอช่วงกลางเขาจะปล่อยลง
น่ะ
กูมือเนี่ยเขาจะตัดยอดดีความเด้เขาบ่เอาขึ้นสูงเด้
เขาหนีบแหนงออก งามบาดพอ
อืม
ขึ้นต้นเดียวได้สองต้น
น่ะมันกันดีเนาะ
เขาเขาจะตัดยอดดีความ
เออ บาดตัดยอดห้าเมตรนี่ตัดยอดได้เริ่มเลย
ตัดยอดว่าดีว่าดีมีแต่งาเข้า
นี่นี่พอซ้ำต้นนี่เขาตัดยอด
ตัดยอดเลย
นี่บริตั้มก็นี่พร้อม
กูมือเนี่ยเขาจะเอา ตัดงาเข้ามัน
ตั้มก็มีนี่ไหม ผมไปเห็นอยู่จำอยู่ไอ้ สองแพรก นี่นี่ทับม่วงเขาตัด
นี่ก็เดี๋ยวออกทุกทีว่าดูมันก็ขึ้นแล้วว่าต้น
มันออกต่ำๆพัน
เว้ยก็ทั้งก็งาพี่แล้วกัน
นั่นต้น ต้นบักลินจีกูดิ
นี่โอ้นี่บ่
เออลินจีดิ
เกี่ยวไว้รถสูงก่อน
โอ้ เปิดว่ามากตรงนี้จี้
เดียว
ไปคิ้วไปคิ้ว
ก็ว่าคิ้ว
นี่ช่วย
หวาน
นี่เขาเอิ้นเขาเอิ้นอันนี้ง่าตีน
โอ้ยกูว่าน้องบ่ต้องไป
หวานหอมในลินจี
ก็ตัดออก
ไปไป
ง่าตีนเขาเอิ้นง่าตีนนี่คือตัดปุ๊บออกปุ๊บนี่ตัวนี้สิขึ้นได้บัด
เออเออเอาเอา เออ
โอ้เขา
อืม
รวยรวย
ตัดงาน
เอา
รวยรวยเลย
ตีนออก
ตัดงาตีนออก
งาตีนออกงาเข้าน่ะ
เออแนะนำแน่แน่เนาะแนะนำหลานนั่นนะมันเจ็บ
นี่นี่ตัดทีมนี่ตัดทีมนี่ นี่ อันนี้นี่ง่าต่อไปสิเป็นหมากง่านี่สิเป็นหมาก
เขาจงไว้เลย ทุ่มทั้งใส่ตาดอกเบิด
ครับนี่ง่าตีนนี่เขียนว่าขอตอนนี่ใกล้นี่
เอาเอาเอามีดซื้อมีดมาตัด
เออมี
อ่ามันจะออกมันจะบ่เป็นยอดเดียว
มีดกรรไกรมีดตัด
มันตัดเดียวออกนี่
โอ้ทางเลย
มาเลยมาเลยขึ้นรถนะ
อืมอืม
โอ
เห็นต้นนี้แต่ว่าต้นนี้มันฮะที่กว้างง่ายไงไปตัดถิ่มไม่งาน
้
เอออย่าไปเสียดายมัน
พวกกูเลยเสียดายกระดอน
เออ
หากยามันหนัก
ผมเอาไว้ตั้งสามปีนั่งคือเก่าอยู่บ้านนี้
กิลีกิลีอะไรที่
บ่ขึ้น
นี่แหละแก้วกัน
ต้นนี้สิตัดงานนั่นอ่อนมาบัด
อ่า
อืม
ตัดงานออกตัดงานออกกัน
งาน
งานทั้งนี้งานทั้งทั้งนี่งานนี่
อืม
เนี่ย
ตัดกิน
เอาไว้ลำเดียวดังเด้งเนี่ย
ครับเดี๋ยวมันมันมันเป็นเฉพาะครับมันได้ออกแล้ว
มันสิขึ้น
คันเอาตัวนี้ออกมันสิแตก
มันสิขึ้นไปเลย มันมาเลี้ยงตัวนี้อยู่มัน
มันตัวเลี้ยงตัวนี้แล้ว
เออ
งาเข้ามันไว้นั่นไป
นี่นี่เห็นบ่ตาขอต่อเขาเห็นบ่เห็นบ่ก็ต่อใกล้ๆบ่
อืม
เห็นบ่ อันนี้งานนี่มันมามันเด่นนี่มันน้ำหยอดมันเด่นนี่
ใจมันเขาออกรถนี่แม่นบ่
ครับอันนี้มันมาน้ำหยอดมันเด่นนี่
ทีนี้น้อยๆอยู่ใจนี่
บ่
ตายแล้วนี่
ตายแล้ว
ตายแล้ว นี่มันมาน้ำหยอดเขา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 มาติดตาที่ว่าหนึ่งวะเห็นบ่ ที่บ้านเห็นบ่ งานนี่
โอ้
ครับ
อันนี้ก็ยังจงไว้อยู่ตัวนี้ สองสามงาน
ลงนิ้วงามขนาดเราต้องไปให้รถนะของเสีย
ติดหนทางตัวนี้เนาะ โอ้
โอ้ยบักผ้ากันกูเห็นแต่กู